สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ จบเกมการแข่งขันไปเมื่อตะกี้นะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ ซึ่งผลการแข่งขันก็คือไทยเราสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ 3-0 เซตนะครับ ด้วยสกอร์ 25-11 25-22 แล้วก็ 25-17 นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไทยเราเล่นดีมาก ดีจนแบบทำให้แฟนคลับชาวไทยเนี่ยใจชื้นขึ้นมาเลยนะ มาดูสถิติกันครับผม สถิติตบทำคะแนนสูงสุดนะครับ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี 14 คะแนน แล้วก็อัจฉราพร คงยศ 13 คะแนนนะครับ พิมพิชยา ก๊กรัมย์ 11 คะแนน จรัสพร 6 คะแนนเลยนะครับ และที่เซอร์ไพรส์ก็คือกัปตันผู้ 5 แต้ม ป๊าด มาจากจังหวะ 2 3 คะแนนนะครับ แล้วก็บล็อกอีก 2 คะแนน โอ้โห ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคะแนนเซตเตอร์ของพรพรรณลิ่วเลยครับทุกคน ใครก็ตามไม่ทันหรอก คะแนนนำลิ่วเลยครับ โอ้โห ถ้าเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ พรพรรณมีโอกาสลุ้น Best Setter นะครับ ในขณะที่หัตถยาบำรุงสุขก็ 5 แต้มเช่นเดียวกันครับ ไทยเราผลงานดีมาก ในส่วนของอันดับนะครับ ไทยเรายังคงอยู่อันดับที่ 8 นะครับผม มีทั้งหมด 15 คะแนนครับ ตามอันดับ 7 อยู่ 1 แต้มก็คือ 16 คะแนนนะ ยังไงก็ลุ้นต่อไปนะครับ โอ้ย แอดมินเองปลาบปลื้มใจมาก เฮ้ย ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะเจาะจงเป็นรายบุคคล โอเค บ๊ายบาย